ว่าถ้าเราไม่เล่น
Gul'dan
passive ไปตั้งแต่แรกอาจจะดีกว่านี้
versus Jaina.
You asked for it.
ถ้าเราไม่เล่น passive มากๆไปตั้งแต่ตอนแรกๆจะไม่เก็บ Hellfire อยู่ดี ถ้าเธอนั้นเรา heal minion แล้วเขาก็จะกัดไอ้นั้นแล้วเหลือหนึ่งไม่ได้ มันก็จะเอาสองตัวนั้นเคลียร์ไปแต่ก็จะยังไม่ lethal อยู่ดีขาดอยู่ เพราะเรามีสี่ มันก็จะกลับมาขาดหนึ่งอยู่ดี ขาดหนึ่ง แต่อย่างน้อยเราไม่ต้องโดนไอ้ตัวนั้น โขกหน้ามา หรือไม่ถ้าเธอโดนเราแท็บ ต้องไปนั่งไล่ด้วย ไม่ได้ เปิด
Mind if I roll knee?
คือเราจะตายอยู่แล้ว ถ้าเขามีไอ้นั่นเราตายถ้าเขามี Starfire เราตาย
Wanted,
เราไม่น่าเพย์เรา Starfire อะไรประเด็น
dead or alive.
โอ้ my god you serious
I need a weapon. I need a weapon.
Yeah good luck bro I need a weapon Warlock นี่มีแน่ๆ weapon เนี่ย
Hey, give me that!
โอ้ย มีอะไรแย่กว่านี้ได้อีกไหมเนี่ย แบบแย่กว่านี้ได้อีกคงเขาได้ Flame Strike จากไอ้ Spellslinger ตัวตะกี้ไป
What to do? What to do?
ไม่รู้เขาได้อะไรไปถ้าเขาได้อะไรที่มันขยะเหมือนกันไปก็ยุติธรรมดี เพิ่มการ์ดบนมือและใช้ไม่ได้ทั้งคู่ ถ้าเขาได้การ์ดที่ดีไปเนี่ยมันถึงจะ
You're in trouble now.
อย่างน้อยเราก็ได้ Deadly Poison What a wonderful card. Card.
เราทำอะไรได้บ้าง เรามี play กี่ play บ้าง play แรกไซฟอนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ play Shadow Bolt นี่จะจะเอาหนึ่งหนึ่งสองตัวนี้ฆ่านี้ได้ หรือไม่ก็อีก play ก็คือตีตีอันนี้แล้วไล่ Dead Inferno นั้นน่าจะแย่ที่สุด
I won.
ถ้าเรา Shadow Bolt ไอ้นี่เราเอาหนึ่งหนึ่งตีอันนี้เขาจะเหลือไอ้นี่อยู่ เราจะไม่มีการไปไหนที่เราอยากเล่นไปอยู่ดี หรือไม่ก็คือเราไซฟอนนี่แล้วผ่าน ไซฟอนแล้วผ่านอาจจะไม่แย่ แต่ผมว่าเรา ถ้ามันมีตัวแย่กว่านี้มาให้เราไซฟอนมันจะแย่ได้ ถ้าจะคิดแบบนั้น แต่ถ้าเราเล่นแบบนี้ไปเขาห้าห้าตีสามสอง ถ้าเราโชคดีไอ้นี่ยิงไอ้นี่ให้ ฮิวโทสยิงไอ้ฟอร์ดหนึ่ง เราเดดอินเฟอร์นอลได้ ถ้าเราโชคดี โอเค เราโชคดี ชัวร์ Yeah seem right.
Well met.
แต่ถ้าเธอนี้เขาลงฟอร์แทงแม็กเลยเลยใหญ่มาก มีไซฟอนโซได้ อยากเก็บไซฟอนโซไว้ใช้กับตัวพวกนั้นมากกว่า ไม่งั้นเขาลงมาทีนี่แบบเราเคลียร์ไม่ทันแล้วเขามา face นี่เราจะลำบาก face เนี่ย โอ้ผมจะไม่ tap นะเขามีใบยิงแน่ๆเขาเล่นแบบนี้ แต่คือตะกี้เราน่าจะเล่น minion มากกว่าหรือเปล่า ว่าเราตายแล้วแน่ๆเลยเขาก็จะมีใบยิงเยอะมาก เราทำอะไรไม่ได้เนี่ยถ้าเขามีไพโรเราก็ตายแล้ว แต่เจอ mage ก็แบบนี้แหละแบบถ้าเขาได้มือดีมากๆแบบการ์ดยิงทั้ง deck อะไรแบบเนี้ย เราจะสู้ยาก แล้วถ้าเกิดเขาจั่วได้ curve ด้วยแบบ minion มาก่อนเวทมาทีหลัง เป็นอะไรที่เล่นด้วยยากมาก ยกเว้นว่าจะพยายาม raise ให้ชนะและอย่า tap
Separate lines, please!
ไพโรตาย แต่ถ้าเป็นไพโรเราตายไปแล้ว ไอ้นี่มีฮิวให้เราได้
Buying or selling.
โหก สิบ ไม่อยากลงไอ้นี่ไป แต่ลงไปก็ไม่น่าแปลก คือเราเลือดแปดกับเลือดเก้ามันไม่ต่างกันนะ ถ้าเราจะถ้าเราจะตายด้วย fireball ไปเดียวก็คือเราตายให้เลือดเจ็ดเขาไม่มีการเลยยิงสีได้ แบบถ้าเราจะตายที่เลือดแปดเนี่ยจะเป็น Dragon Breath Force Bow แล้ว Fireball ผมว่าเรา ว้าว
I've got the beast in my sights.
Son of a bitch สรุปเราก็ต้องมาเลือดแปดอยู่ดีนะ มีสาม Flame Strike เนี่ย
A fight! Count me in! Everyone, get in here!
เกือบดีแล้วเพื่อน เกือบดีแล้ว
Gul'dan versus Rexxar! Let the hunt begin. Your soul shall be mine!
Let the hunt begin นะ ถ้าเราได้เอวอลเกอร์นี่จะ perfect แบบ fireball มันดีตรงที่มันหยิบเยอะได้ Flame Strike หยิบเยอะไม่ได้ เพราะ fireball ห้าใบมันทำให้เรามีดีตอลได้ ถ้าไม่เจอ warrior ซึ่งเราไม่เจอ warrior เราไม่มีใครเล่น warrior นอกจากว่า อยากแพ้ แบบเหตุผลที่จะเล่น warrior มีอะไรบ้าง show off อยากแพ้ เงินเยอะไป
It's clobbering time!
Time moves quickly.
ว่าผมจะทำแบบนี้ เอานี้ตี ไอ้นี่ เราจะไม่ฮิว เพราะว่าเขาจะตี miss มาโดนไอ้นี่อยู่ดี งั้นเราจะลง Harvest Golem ไป เพราะว่าถ้าไอ้นี่ตีไม่ miss มาโดน Harvest Golem เขาจะเคลียร์ Harvest Golem ทั้งตัวไม่ได้ ทำให้เรามี mech แน่ๆ เรามี mech แน่ๆ เราก็ลง Gorilla Bot Forever Alone สามได้ A นี่ย่อมาจาก Alone นะ คือมันจะ มันอาจจะเป็นคำใบ้จากวิสานะ คือการเป็นนี้จะเป็น mech ตัวเดียวไปอีกสาม patch นะ
I wonder.
มันเลยเอ สาม นะ แบบ Alone ไปอีกสาม patch นะ เป็นการบอกใบ้จากวิสานะ แบบนี้แย่ที่สุดเลย เราไม่ได้ลงไอ้ Forever Alone เอ สาม ไป Oh my gosh
They'll never know what hit 'em.
โอ้หยิบการ์ดใบนี้มา โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย พระเจ้า จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย นั่นมันสาม damage ที่หน้านี่ must be a good card Look like good card to me. การ์ดที่มันได้จาก Web Spinner เราต้องใช้ removal ให้ดีที่สุดใน deck เราฆ่าทิ้งนะโคตรไม่ยุติธรรมเลย แบบมันได้จาก Web Spinner ไม่ต้อง pick ด้วยซ้ำเราเอาการ์ดที่แบบแทบจะดีที่สุดใน deck เราที่ที่เราเป็น removal เนี่ยฆ่ามันทิ้ง
You're in trouble now.
เปลืองมากเลย ไม่จะเปลืองได้ขนาดนั้น
I see everything.
ถ้าเขาไล่ Deadly Shot มา นั่นไม่ใช่ Deadly Shot ผมกลัวตายอยู่นะเนี่ย ผมไม่อยาก tap เยอะ ถ้าแบบ
Buying horse.
เขาอาจจะดีลหนึ่งไม่ได้ ไม่อยาก tap เนี่ยอ้อย
Well met.
อ่ะ อีกทีหนึ่ง yes
Reporting for duty.
เอาลงอันนี้ไปการหกสี่เทิร์นหน้าเราจะดีลได้เท่าไหร่ อย่า unleash นะเฟ้ยสิบโดนหนึ่งหนึ่งโดนสองสองเออ gush gush I'm so good at this. โอ้การ์ดเขาดีจังเคเรามีดีเต้าได้หรือเปล่า เรามีสิบเอ็ด สิบสาม สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยัง น่าจะค่อยๆเคลียร์ไป
Deal.
You like my invention?
ว่าเราปล่อยไอ้นี่ไว้ก็ได้ แบบเขาจะไล่มันเนี่ยแค่สองตัว แย่สุดคืออะไร แย่สุดคืออะไรเนี่ยเขาไล่อะไรสองตัวทำให้เราแพ้ได้ โอ้ my god
What's happening?
มันมีเท่าไหร่แล้ว หก สิบหก สิบเก้า เราแท็บเป็นยี่สิบเอ็ด ผมว่านี่หลีต่อนะ ไม่พลาดชัวร์
Behold the might of Stormwind! Reporting for duty.
Be purged.
งั้นไม่แปลกที่เราจะไม่ได้เล่นมันเลย
I will fight with honor.
แต่ถ้าเราหยิบได้ การ์ดแย่มากๆเราก็ไม่
Your soul shall be mine!
อยากจั่วได้ เก็บไว้ก็ได้ มือเราคงแบบมีอะไรให้ลงเทิร์น แรกๆเยี่ยมเลย perfect เนี่ยได้เล่นมันเปล่าๆนะ แล้วก็แพ้ Feel bad man หรือว่าเราจะเล่นใน Harvest Golem ด้วย ต้องดูก่อนว่าเขาจะเล่นอะไรมาแบบเขาเคลียร์ Harvest Golem ได้ทั้งตัวหรือเปล่า ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ มีเหตุผลให้เราเล่นใน เออโลน เอ สาม อยู่
Clobbering time!
เนี่ยเคลียร์ไม่ได้ เล่นในอโลน เอ สาม อยู่ ไม่มันเสี่ยงมากนะ ถ้าเขาตีโดนเขาจะเคลียร์ได้ ผมคิดอะไรอยู่เนี่ย ว่าเราเล่น safe safe ไปแล้วลงไอ้นี่ไปไม่ดีกว่าเลยนะ แบบถ้าเขาตีโดนทำไงวะเนี่ย miss miss
Wait.
โอเค that's good แต่เราจะเล่นในบอลบอทไม่ได้ดิ ต้องเคลียร์นี้กัน หวังว่ามันจะออกสามแล้วไม่งั้นเราเอาไอ้นี้ไป trade แล้ว โอเค เฟส เจอหน้าเราเข้ามาสเตอร์และจั่วได้
Shields up!
หรือไม่เราจะเล่น พี โอ เนี่ย ตัว ว่าเราจั่ว หลายใบได้
Well played.
แบบนี้ late game มันจะไม่แพ้ชัวร์
For the Lich King!
Well met.
เมื่อเราโยนโยนทิ้งไปได้แบบ เกมนี้เราจะแพ้เราเสีย tempo งั้นเราโยนของเราทิ้งไม่เยอะที่สุด
Truth is my shield.
แล้วสวดมนต์เอาได้ เสียดายจัง เสียดายจัง มีแต่เพน่าเสียดาย
So many possibilities.
เสียดายทุกเพลย์เลย โอ้ my god
I
น่าจะแบบนี้นะผมว่านั่นตีนี่ก็จะนี้ตีนี้นี่ตีนี้นี่ตีนี้เธอหน้าเรา พี โอ เทเลอร์ แล้วลงมามุมได้ ได้ดัสเต็มนะ
Behold the might of Stormwind!
อ๋อ เฟส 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 แบบนี้เราก็กินไม่ได้เพราะเราต้องไซฟอนในนี้ก่อน เป็นอย่างแรกที่เราต้องทำแน่ๆ ไม่เห็นได้ใช้เลยเนี่ย จนเราต้องใช้ไซฟอนทิ้งนะเอ้ยจนเราต้องใช้เอ พี โอ ทิ้งนะเนี่ยไม่เห็นได้เล่นเลย แต่ไม่มี turn ให้เราเล่นเลย มีแต่ turn ที่เราเล่นอย่างอื่นแล้วมันดีกว่า combo ไอ้อันนี้ Oh my god
Squire, attend me.
นี่จะดีกว่าเพราะผมอยากเล่น
Ready, sir.
Stormwind Champion turn หน้าไปเคลียร์ทุกอย่างจากบอร์ดเขา หนึ่งหนึ่งมันไม่ค่อยทำอะไรได้หรอก
None may steal our secrets.
โอ้ why ทำไมไปบัฟไอ้นั่น โอ้ what the heck man what the heck
For a little pop, I pack a big punch.
What the heck แบบถ้า Coghammer ไม่ลงไอ้นี้ก็ดีอยู่มั้งจริงเขาเล่นพลาดเลยนะ Coghammer ก่อนได้ แบบเขา Coghammer ทีหลัง เดี๋ยวนั่นคือ safe ของเขาแล้ว นั่นอาจจะเป็น play ที่เขารู้สึกว่ามัน safe แล้ว
Reporting for duty.
สิบแปดเขามีสิบแปด เพราะว่าเรากินอันนี้ไปเขาก็มีสิบเจ็ดอยู่ดี เราต้องแท็บได้สักอย่างที่มันไม่มีทางที่จะเป็นการ์ด
Can't do that.
ที่จะให้เราแก้ได้
You win this time.
กินหนึ่งหนึ่งไปจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีอยู่ดี
Gul'dan versus Valeera.
เพราะว่าเขาจะ
Watch your back.
Your soul shall be mine!
เพราะว่าเขา จะคอกแฮมเมอร์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรากินหนึ่งหนึ่งไป โอเค แค่เล่นให้ลงด็อกเตอร์ภูมิได้ก็น่าจะพอนะ แค่ไม่ตายก่อน เพราะว่าเขาจะมีไอ้ตัวสามสองที่ลงมาแล้วบัฟมีนะเป็นเหตุผลเดียวให้เขาคอยมีดออกมา ไม่ปกติจะไม่มีเหตุผลให้คอยมีดออกมา ซึ่งน่าจะไม่มีประโยชน์เพราะเราจะลง Harvest Golem ไปเขาจะต้องเอาสามสองตัวนั้นนะ
I pack a big punch.
ฮะ อืม อืมเขาคอยมีดทำไม ได้ใช้ปะ What a wonderful card.
Don't worry, loves. The cavalry's here.
What a wonderful card. มันจะเฮลไฟอยู่ดีไหม มันเป็นสี่สองเลย ถ้าเราไม่ฆ่าเธอนี้เข้าเทิร์นมันเป็นห้าสอง ผมว่าผมเฮลไฟ <laughs> แบบห้าสองนี่คือเท่ากับดรอปสี่เลยนะ แล้วเราโดนอีกห้าถ้าแบบนั้น
It's getting hot in here!
Floating Watcher เปล่าๆน่าจะดีที่สุด มีเพลย์อื่นดีกว่านี้ไหม เพราะว่าถ้าเราลง Harvest Golem กับเอ Dark Peddler ไปเขาอันนี้เทรด Peddler อันนี้เทรด Golem อันนี้ตี Golem เหลือ Golem สองหนึ่งเขาเหลือสองหนึ่งกับสองหนึ่ง
I wonder.
Golem สองหนึ่งเราเทรดสองหนึ่งถ้าเราลงไอ้ Floating Watcher ไปคือหนึ่งแรกสองก็สองตัวนี้เทรด Watcher เข้ามา หรือไม่ถ้าเกิดเราจะเล่น safe ที่สุดคือเราลงไอ้ Alone สามไป Alone สามจะเทรดสองตัวได้เหมือนกัน เพราะเราน่าจะหวัง value จาก Alone สามยากนะ หรือว่าเรายังคิดว่า Alone สามจะมี value มากกว่าว่า Alone สามจะมี value มากกว่า Exporting เพราะว่าเลือดเราไปเยอะ คงอาจจะแบบไม่อยาก tap อะไรแบบนี้ ว่าเขามีใบอาบมีดนะเนี่ยเขาถึงเล่นเพลงนะ เขามีตัวนี้จริงๆ Oh my god
My eyes are open.
หรือไม่อาจจะดีก็ได้ ถ้าเขาเคลียร์ถูก ถ้าเขาเคลียร์ผิด ตัวบูมจะแย่อยู่ดีถ้าเขาแก้ได้ ถ้าเขาแก้ได้แล้วบูมบอดเราป่วย Oh my god ไอ้การอันนี้แย่มากเลยให้เราลงด็อกเตอร์บูมไม่ได้ เราต้องลงไอ้ นี่ก่อนแล้วหวังว่าเราจะได้คอยหรือไม่ก็เอเวนาเชอร์ ไม่ใช่ ไม่ ลงนี่ไปรอกัน
Squire, attend me.
Ready, sir.
ดีที่สุดคือเราได้คอยแต่เราไม่ได้ ต้องเล่นเล่นไป เขาน่าจะสองหนึ่งตีสี่หนึ่งมา อ๋อเขามีเดดลี่ไปเราตายหรือยัง
What lurks in the depths?
Oh my god เขาไม่รีตอเลยสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วถ้าเราใส่ฟอนเรารอดอยู่ ถ้าเราใส่ฟอนในนี้เราขึ้นไปที่สิบห้าเขามีสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เขาจะตีมาเก้าเราเหลือหก เหลือหกแล้วเทิร์นหน้าเราต้องทำอะไรสักอย่างให้แบบเรารอดจาก ไอ้สามตัวนี้ได้เพราะเขาจะไม่มีมีดแล้ว เรามีอะไรที่ทำให้เรารอดได้มี Hellfire ผมว่า make sense อยู่แล้วเรารอ Hellfire เราลงไอ้นี้ไปด้วยช่วย prevent อีกสองได้ เราไม่มีทาง tap ได้เลยทำให้เรารอดได้ เรียก play ที่อาจจะทำได้คือด็อกเตอร์บูมมาดัก ด็อกเตอร์บูมแล้วเอา พี โอ ยัดบูมบอทแล้วหวังให้มันค่ายสี่ห้าซึ่งก็ยากพอนะ แล้วเราไม่มีทาง discover ได้การ์ดอะไรที่ช่วยให้เรารอดได้เหมือนกัน เพราะมัน discover ได้แค่หนึ่งถึงสามตัวเดียวที่ทำให้เรารอดได้คือไอ้ ไอ้ศูนย์สอง
You will live
Well played.
So bad.